รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปทรงเปิดงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ 19 ประจำปี 2567 ณ ห6 ถึงห 7 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีค่ะ และในการนี้ผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรมโยธาด้านควบคุมการก่อสร้างกรมชลประทานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จนะคะงานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงให้ความสำคัญกับอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและทรงมีพระราชปณิธานในการอนุรักษ์ด้านหม่อนไหมให้คงอยู่กับประเทศไทยและนอกจากนี้ยังเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สัญลักษณ์ตรานกยูงพระราชทานนะคะซึ่งเป็นเครื่องหมายรับรองมาตรฐานผ้าไหมไทยให้เป็นที่รู้จักแก่สาธารณชนซึ่งก็จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคมากขึ้นค่ะโดยงานก็จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 4 สิงหาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ